ไอ้ส <Girl. S 2> ัตว oh ์ดึงจับผีไอ้ผีคนเฮียอะไรผีใครมึวดเฮียอะไรไว้สัตว์บอลดีเฮียแม่นอนทำผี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 อุ้ยเฮ้ยวอย่ามัวดิเฮียแล้วกูได้น้มนต์วัดแมวดำมาดิวัดน้ำมนต์วัดแมวดำาอยอรเนี่ยอน้มนต์ยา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 ลดดูไม่ใช่ออย่าล่จา โอ่ยจะวิ่งมาต้องวี่ดหนูเล่งล้วเลล้วเดี๋ยวสาดน้ำมนใส่แม่งไงร้อนด่เวนวิ่งอยู่ด้วยเชี่ยฟังพ่อไงนี่ไงกูได้ไหมไม้หวายแล้วกูจะไปฝาดมันสัสไปเสี่ยไเสียนี่อ้เนีมันมเจอเรามันเจอเรามันเจอเราใจะกินน้ำมนต์ไหม น้ำมันก็ถืออะไรเนี่ยน้ำมักินน้ำมันกูมันเป็นอะไรวะนั่งลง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 นั่งกินน้ำมันกูมันอยู่ชั้นบนระวังนะดึงยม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 วันเดฟัโอเตะกรงโยนโยนน้ำมันจนแมองนี่โย่เจ้าโง่ปั่นไหอยู่กล่องนี่ไงเกียอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง นี่มันทำไมมันมีเส้นช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยชวกันมันจะสับไปทุกกไปทุกมีไปทุกยัยไอดมันมาหาสูแล้วพีแอมาตรงนี้ไอเ้ยเฮ้ยเดียยเฮ้ย้เฮี้ยตฮด้เฮ้ยเฮ้เฮ้ตเยเฮ้เย้ยเฮมึเฮ้ย้ยเเฮ้ย้เเฮ้เ้้ยเ้ยเฮ้ยมาดิโทโทเยเ

อยู่กะไม่ชอบแน่เลยอ่ะแบบนี้ยพากูหาที่ใช้ทูบไปดิทูบมันต้องเอาไปเสียอยู่การที่ไหนเดือนล่างไงเดลังนี้ปีว่ะขอ,อลุงไปช่วยเร็วมันต้องการใช้แต่วิญญาณอย่างเดียวทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมวะเนี่ยเพื่อสาวสาวป่ะคุณไม่แชร์มนะันอ่ะคุณไม่ได้หลงผิดแต่แต,แต,แต่แต่กูหลงไนอะ้ทียเท่าทีกูเอานะเงินกูเอาอยุการไนไปหายุการไน อยู่กัดจังเล็กของเราเยอยู่กัดจังล้มอยู่กดจังออแมแเมแเปมแเปมแมแเปมแมแเปมแเมแเปมแเปมแเปมแมแแแแปมแมแปมแมแปมแปมแปมแมแปมแปมแมแเปมแเปมแมแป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 มมแปมแมเปมแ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 เปมแปมแปแมเปแมเปมแปมแเปแม ไงวะเาวยอ๋มอนเอ้ันอันนี้ออกไได้เอ้ยมันดึงอุ้ยใครเป็นอะไรตัวนัวใกล้กูเลยมาเพื่อนนีกูมีมีดาบมีดาบนี่ต่อด่าตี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 ตมันอะหอุ้ยอะไรวะไปแทะกตันกู้ยัดแม่งยัดแม่งเลย เลส่เกอร์กินผู้จางอ่ะเย่คนตายย้ำแล้วหายมาหลังอุ๊ยคนที่เจอจับปีญานตายมว้ยันไงเอาปี้เด็กกูแดงอ่ะเด็กปิงอ่ะเอ้าเยี่ยิตอีกแล้มัน Batas, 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 bat